สวัสดีคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Rangers นะ ตอนนี้มันมีตู้มาใหม่นะครับผมนะ ตู้โคตรแสงนะครับผม มา นี่ผม เราจะมาสุ่มตู้โคตรแสงนะ นี่ตู้นี้เลยนะครับ มันมีอยู่ 11 ตัวนะครับผมนะ ก็จะมีตัวอะไรบ้างก็ประมาณนี้เลยนะ นี่ครับ ตัวที่ผมอยากได้นะครับผมนะ มีตัวนี้นะครับผมนะ แต่แล้วก็มีตัวนี้นะครับ นี่ 3-4 ตัวนี้แหละครับ ก็ 5 ตัวนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เลย วันนี้ผมจะมาสุ่ม 2 รหัสนะครับผมนะ รหัสนี้กับรหัสป้ายเหลืองนะครับผมนะ โอเค เราไปกันเลยดีกว่า ขอสักตัวได้ไหม มาสักตัว บาวอนุบิสอะไรเนี่ย มาสักตัวได้ไหม มา ตู้โคตรแสงนะครับผมนะ มันน่าจะมีตู้โคตรมืดมาอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าตอนไหนนะ น่าจะเป็นช่วงปลายๆเดือนนะ ปึ๊บ โอ้โห ลุงเคนะครับ มาครั้งต่อไป ไป มีอยู่กี่ตัวไม่รู้จำไม่ได้ครับผมนะ ผมจะใช้แค่ตัวสุ่มนะครับ ทั้งสองรหัสเลยนะ โอเคไปเลยปึ๊บ โอ้โห อะไรจะดีจะวูขนาดนี้เนี่ย มาทั้งสองร่างเลย ไปครับ ขอสักตัวเถอะนะ มาเถอะ ฮึบ โอ้โห มาเหอะนะ มาเหอะนะ มาเหอะ สักตัว ขอสักตัวเถอะ รหัสจะได้ไปต่อนะครับ รหัสนี้ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับผม ก็ โอ้โห ออกแต่7ดาวล้วนเลย ปึ๊บ เดี๋ยว ขอสักตัวเถอะนะ มา ขอสักตัวเถอะ โอเค บาวอนุบิสก็อยากได้นะครับผมนะ แล้วก็บาวล็อกนะ ก็อยากได้นะ มาสักตัวเถอะ อึ๊บ โอ้โห เฮ้ย อะไรจะขนาดนี้เนี่ย มาแต่ตัวซ้ำๆเลย นะ ไปเลย ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วยนะครับผม ไปกันเลยดีกว่า มา อึ๊บ มาสักตัวเถอะ ปึ๊บ โอ้โห ออกแต่7ดาวเลย โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย 35 ตัว มา ปึ๊บ โอ้โห จบแล้วนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะ ไม่ได้ตัวแสงมืดเลย ไม่ได้ตัวแสงเลย โคตรแสงมา โอ้โห เดี๋ยวขอดูก่อนนะ มีตัวไหม โอ้ เดี๋ยวตัดไปอีกรหัสเลยนะครับผมนะ ไป โอเคครับ มาต่อกันเลยนะ อีกรหัสหนึ่ง นั่นคือป้ายเหลืองของเรานะ โอเคครับ มาต่อกันอีกครั้งนะ เมื่อกี้มีเสียงไก่ร้อง ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินไหมนะครับผมนะ ผมไม่อยากได้สองตัวนี้ครับผมนะ เจ็ดแสงกับ บาวแสงครับผมนะ ตัวนี้นะ บาวมายากลนะ มา ตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่สองตัวนี้ มา บาวอนุบิสก็ได้นะครับ มา ไป 40 ตัว ขอมาสักตัวเถอะนะครับ มา ฮึบ มาสักตัว ฮึบ ฮึบ โอ้โห แมวกวักนะ 7 ดาวอีกแล้ว ทำไมออกแต่ 7 ดาวจังอะ มาสักตัวเถอะนะ หรือมันเกลือแล้วเนี่ย ช่วงปล่อยของหมดโปรหรือเปล่าเนี่ย ปึ๊บ โอ้โห 7 ดาวล้วนเลย มา ขอสักตัวเถอะ ปึ๊บ โอ้โห 8 ดาวจริงๆนะ แต่ไม่ต้องการ 8 ดาวตัวธรรมดา ขอแสงเลยไหม ขอแสงตัวดีไหม สักตัวเถอะนะ ขอสักตัวเถอะนะ ขอสักตัวเถอะ มา ขอสักตัว เอามาสักตัวได้ไหม สักตัวเถอะ ปึ๊บ โอ้โห มา ไม่รีรอแล้ว ขอสักตัวเถอะนะ ป้ายเหลืองจะได้เฉิดฉายหน่อย ผมไม่รอโคตรมืดนะ เปิดหมดเลยแล้วกัน ปึ๊บ โอ้โห ขอเหอะนะ มาสักตัวเถอะ มาสักตัวเถอะ ปึ๊บ ปึ๊บ สักตัว โอ้โห ทหารยามไหม 10 ตัวสุดท้ายนะ มา ขอละ 10 ตัวสุดท้าย มา ปึ๊บ โอ้โห มาครั้งสุดท้ายนะ ครั้งสุดท้าย ขอละนะ มาสักตัวเถอะนะ ตัวกากๆก็ได้นะ มาเถอะนะ แสงนะ เอาไว้สะสมก็ได้นะ ฮึบ โอ้โห จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ อันนี้ โอ้ แบตเหลือ 10% ละ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยครับผม คลิปหน้าจะมีอะไรอีก รอติดตามกันเลยครับผม มาเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย